คุณตอบสนองอย่างไรเมื่อพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่เจ็บปวดมาก ยกตัวอย่างเช่น คุณถูกปฏิเสธจากใครบางคน คุณรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ พวกเขาไม่รักคุณ พวกเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ พวกเขาไม่ได้บอกความจริง คุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกเจ็บปวด ที่ตัวเองกำลังท้อ รู้สึกแย่ที่สุด คุณคิดถึงอะไรตอนที่คุณเจ็บปวด คุณทำอย่างไรเมื่อตอนที่คุณเจ็บปวด คุณรู้สึกท้อใช่ไหม เวลาที่คุณคิดถึงบางอย่างที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจของคุณ จนมันทำให้คุณไม่อยากจะทำอะไรเลย หลายครั้งที่คุณพูดกับตัวเองว่าฉันจะไม่ทนกับมันอีกแล้ว และคุณก็ตัดสินใจว่าฉันจะไป ฉันจะเดินจากไปจากคนคนนี้ ฉันจะเดินจากไปจากที่ทำงานนี้ ฉันเลิก ฉันยอมแพ้ ฉันไม่ทำอะไรอีกแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ ฉันไม่สนุกกับสิ่งนี้เลย และนั่นมันเรียกว่าความท้อแท้ และคุณเองก็จะซ่อนตัวเองอยู่หลังรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นความท้อแท้ต่างๆ ความเสียใจต่างๆ มันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดไป มันจะทำให้คุณตัดสินใจไม่ดีและพลาดไป มันจะทำให้คุณคิดว่าชีวิตมันไม่คุ้มที่จะอยู่ และคุณควรจะแอบอยู่ข้างหลัง คือไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้ามีความรักดีๆ ไม่กล้าทำงานดีๆ ไม่กล้ารับโอกาสดีๆ เวลาที่ชีวิตของเรามีปัญหา เราจะต้องบอกกับตัวเองว่า ฉันไปต่อ ฉันไปต่อ ถ้าคุณต้องเจอกับเรื่องแย่ๆระหว่างทางการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ให้คุณมองไปที่เป้าหมายเท่านั้น ให้คุณมองไปที่ความฝันของคุณเท่านั้น คุณอยากได้อะไรล่ะ คุณอยากจะเป็นอะไร หรือวันนี้เวลาที่มีปัญหา คุณคิดถึงแต่เงินกู้ เงินดอก หรือสิ่งที่ขาดแคลน คุณคิดถึงอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความสำเร็จกับความขาดแคลน เวลาที่คุณท้อคุณทำยังไง คุณพยายามก้มหน้าลงใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ยมีบางอย่างที่พิเศษอยู่ ถ้าคุณมองขึ้นฟ้าได้ คุณก็สามารถลุกขึ้นมาได้ คุณสามารถมีพลังใหม่ได้ ในตัวคุณเนี่ยมันมีสิ่งพิเศษที่จะทำอย่างนั้น เพียงแต่ว่าขอให้คุณเงยหน้าขึ้นมาก่อน การจัดระเบียบของอารมณ์ใหม่เป็นเรื่องที่คุณควรจะฝึกทำให้มากที่สุด เพราะว่าบริบทของคุณมีผลต่ออารมณ์ยิ่งนัก อย่างที่บอกเมื่อกี้คุณก้มหน้าลง คุณจะรู้สึกว่าคุณพลังงานตก คุณเศร้าโศกเสียใจ คุณอยากจะฟุบหน้าลงไปเหลือเกิน แต่เอาใหม่คุณไปต่อ คุณตัดสินใจไปต่อ แล้วคุณก็บอกตัวเองว่า ฉันจะลุกขึ้นยืน ฉันจะเงยหน้าขึ้น เมื่อคุณเงยหน้าขึ้น ความสร้างสรรค์ในหัวของคุณมันจะทำงานโดยอัตโนมัติ คุณแค่บอกกับตัวเองว่า ฉันไปต่อ ฉันไปต่อ อย่าให้คำพูดพล่อยๆ หรือคำตัดสินของคนอื่น มามีอิทธิพลกับชีวิตของคุณและอารมณ์ของคุณ ไม่มีใครสามารถดำเนินชีวิตตามความฝันของคุณได้ และก็ไม่มีใครดูแลธุรกิจของคุณได้ เหมือนที่คุณจะทำ หยุดหาข้อแก้ตัวให้ตัวเองได้แล้ว อย่าให้ตัวเองมีชีวิตเล็กอีกต่อไป คุณไม่สามารถสร้างฝันที่ยิ่งใหญ่ได้ จนกว่าชีวิตเล็กๆจะยอมให้ตัวเองไปต่อ เพราะฉะนั้นชีวิตเล็กๆของคุณในตอนนี้ คุณยอมและอนุญาตให้ตัวเองไปต่อหรือเปล่า คุณจงทดสอบความท้าทายด้วยตัวของคุณเอง ในการใช้ชีวิตให้เต็มที่ พูดในแบบที่ฉันอยากพูด คิดในแบบที่ฉันอยากคิด ทำในแบบที่ฉันอยากจะทำ และแน่นอนคุณจงเป็นตัวของตัวเอง อย่าหยุดตัวเองเพียงเพราะว่าสถานการณ์บางอย่างมันไม่เป็นใจ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน และความรัก คุณหยุดคุณจะไม่มีวันได้เห็นสิ่งที่คุณควรจะเห็น มันมีอะไรรอคุณอยู่ตั้งเยอะ ถ้าคุณท้าทายตัวเอง ถ้าคุณยังยืนหยัดอยู่ ถ้าคุณยังภาคเพียรขยัน ถ้าหากคุณเป็นเจ้าของชีวิตของคุณจริงๆแล้ว คุณก็ไปต่อซะสิ อนุญาตให้ตัวเองไปต่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วเราจะมีอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องที่เราอยากจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ถามตัวเองสิว่ามันคุ้มหรือเปล่า มันคุ้มไหม ถ้าคุณคิดว่าเป้าหมายของคุณหรือความสำเร็จที่คุณกำลังทำอยู่ มันคุ้มค่า มันก็จะเสร็จทันที มันเสร็จในหัวคุณก่อน มันเสร็จในอารมณ์คุณก่อน แล้วคุณจึงมีพฤติกรรมตามอารมณ์ที่คุณบัญชาการ เคยสงสัยไหมครับว่าเราก็มีความรู้มากมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้แล้ว ทำไมเรายังถึงทำเป้าหมายไม่สำเร็จล่ะ ทำไมเรายังไปไม่ถึงมัน ทำไมเราเนี่ยมีความรู้และมีประสบการณ์ แต่เรากลับพบว่าตัวเองยังหลงทางอยู่ ยังไร้จุดหมายอยู่ ยังหาจุดยืนไม่ได้เลย อะไรคือคำตอบของเรื่องนี้ คำตอบของเรื่องนี้ก็คือการไม่มีวินัยในตัวเอง การที่เราไม่มีวินัยในการนำสิ่งที่เรียกว่าความรู้เอามาประยุกต์ใช้เรารู้ว่านั่นคือทางออก เรารู้ว่านั่นคือกุญแจ แต่ว่าเราไม่มีวินัยที่จะทำให้มันสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้เยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีอารมณ์ที่เหมาะสมและสมดุล เราก็ไม่สามารถใช้ศักยภาพนั้นจากความรู้ที่เรามีได้ มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเรียนจบจากที่ไหน มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเข้าร่วมทุกสัมมนา ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะอ่านหนังสือมากี่เล่ม แต่ถ้าคุณไม่นำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มามาใช้ ความรู้ก็จะเป็นแค่อากาศ ความรู้ก็คือความรู้ที่ประยุกต์ใช้ต่างหาก จึงจะเรียกว่าความรู้ และเมื่อเรานำความรู้ของเราไปใช้แล้ว เราก็จะศึกษาถึงผลลัพธ์ของมัน และการนำไปใช้ สุดท้ายเรากลายเป็นเจ้าของมัน สุดท้ายคุณก็เคารพตัวเองเมื่อคุณนำมันมาใช้ แล้วก็จะเกิดสภาวะอารมณ์ที่ยอดเยี่ยม นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าอารมณ์ที่มีแรงจูงใจ อารมณ์ที่มีแรงบันดาลใจ อะไรล่ะเป็นตัวผลักดันคุณ อารมณ์และความคิด ถ้าเราเนี่ยพยายามสังเกตและขัดเกลาและพยายามใหม่อีกครั้ง อีกครั้ง ความรู้ของเราเนี่ยมันจะบังเกิดผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ผลลัพธ์มันจะน่าชื่นชม และเราก็จะปิติยินดีกับตัวเอง ไอตอนนั้นแหละผลของความพยายามของคุณเนี่ยจะนำคุณไปสู่อารมณ์ที่ใช่ สภาวะอารมณ์ที่ใช่ มันจะเติมพลังงานให้กับคุณ ให้คุณทะเยอทะยานมากอยู่เสมอ ความปิติยินดีที่คุณมีความก้าวหน้าในชีวิต ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กหรือสิ่งใหญ่ มันจะทำให้คุณเนี่ยเสริมแรงเชิงบวก และทำให้คุณมีความรู้สึกถึงชัยชนะมากกว่าที่จะรู้สึกแพ้ เพราะฉะนั้นอยากมีสภาวะอารมณ์ที่เหมาะสมจะต้องฝึกให้เรามีวินัยในตัวเอง มีวินัยที่สม่ำเสมอ และแน่นอน คุณจะตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนสม่ำเสมอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจงตัดสินใจซะที่จะเป็นเจ้าของชีวิตคุณได้แล้ว ไม่ว่าใครจะเคยทำให้คุณเสียใจ คุณไม่คบพวกเขาอีกต่อไป คุณนอนไม่หลับเพราะพวกเขามานานมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายคุณหรือแฟนคุณ ไม่อีกต่อไปแล้ว เราจะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเราเอง จงจำไว้เลยว่าคุณมีคุณค่าที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยกำลังสนใจใครบางคนที่ทำร้ายจิตใจคุณ คุณกำลังมอบสนามอารมณ์ให้กับคนเหล่านั้น จงดูแลบ้านแห่งอารมณ์ของคุณให้ดี แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล จงอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นมาชอบเรา และนั่นก็คือการสูญเสียที่จำเป็นที่สุดในชีวิตคุณที่จะเกิดขึ้นก็คือ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วที่คุณจะประสบความสำเร็จด้วยสภาวะอารมณ์ที่ใช่ คุณจะเริ่มสูญเสียใครบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ เช่น พวกเขาดับฝันคุณ พวกเขาไม่เห็นด้วยกับคุณ พวกเขาไม่ชอบคุณ พวกเขาโกงคุณ พวกเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ อะไรก็แล้วแต่ คุณจะเริ่มก้าวออกจากจุดนี้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป คุณจะเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันคือชีวิตของฉันอะไรก็แล้วแต่มันเป็นชีวิตของฉัน ฉันจะคิดในสิ่งที่ฉันคิด ฉันจะพูดในสิ่งที่ฉันพูด ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันทำ และสิ่งที่ฉันพูดกับตัวเองก็คือ ฉันจะออกไปหาชีวิตของตัวฉันเอง และมันท้าทายสำหรับฉัน และแน่นอนมันง่ายมากที่คุณจะเริ่มต้น แค่ตอนนี้คุณตัดสินใจก่อน เมื่อเราเริ่มตัดสินใจกับชีวิตเราแล้ว เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อควบคุมเจตจำนงของเราให้เป็นอันดับหนึ่งของชีวิตเราเองคุณจะต้องนำมันออกมาดูไอ้ความคิดของคุณเนี่ย คุณจะต้องใช้พลังงานจากมัน คุณจะต้องเปิดเผยความจริง และความจริงก็คือมันไม่มีอำนาจเหนือคุณ ไอ้ตัวต่างๆที่เรียกว่าความคิดนั้น ดังนั้นจงเขียนสิ่งที่คุณอยากจะทำ และด้วยเหตุผลบางอย่างที่คุณอยากจะได้มัน แล้วมองดูมัน ลองเขียนรายได้ที่คุณอยากจะมี ชีวิตที่คุณอยากจะเป็นดูซิว่ามันมีผลต่อจิตใจคุณหรือเปล่า มันมีผลต่ออารมณ์บางอย่างของคุณหรือเปล่า เช่นคุณยิ้มหน้าบูดหรือเศร้า คุณลองตรวจสอบสิ่งนี้ดูนะครับ สำหรับสิ่งที่เป็นขั้นตอนต่อไป คุณจะถามตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่สกัดกั้นและขวางกั้นเราอยู่จากการกระทำเหล่านี้ และทำไมคุณไม่กล้าที่จะจัดการกับมัน ทำไมคุณไม่เผชิญกับสิ่งที่คุณกำลังวิ่งหนีล่ะ คุณมีพฤติกรรมหลีกเลี่ยงแบบไหน และอะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดในตอนนี้ และคุณจะต้องแก้มันยังไง จงถามคำถามนี้กับตัวเอง เพื่อ drive ให้ตัวเองลงมือทำไอ้ความเจ็บปวดเศร้าเสียใจทั้งหลาย จงอย่าบอกกับตัวเองว่าฉันเคยชินกับมันแล้ว มันแย่ที่สุดแล้ว อย่าพูดอย่างนี้กับตัวเองอีกเด็ดขาด จงอย่าประมาทในตัวเอง จงบอกกับตัวเองว่าฉันไปต่อ ฉันไปต่อ ยิ่งคุณค้นหาตัวเองมากเท่าไหร่ คุณยิ่งจะเจอตัวเองที่มีพลังมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่าปัญหา แล้วคุณจะเจอตัวเองที่แท้จริง เวลาที่คุณต้องเจอปัญหากับชีวิต คุณจะพลิกใจ พลิกชีวิตของคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิต จงบอกกับตัวเองว่าฉันจะพลิกใจในเชิงบวก ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้มีสถานการณ์โควิดถูกไหมครับ มันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ใครหลายคนตกงานครับ ไม่มีงานทำ มีเงินน้อยลง แต่วันนี้คุณจะพลิกใจอย่างไร ให้สิ่งนี้มันกลายเป็นโอกาสสำหรับคุณ เพราะว่าเวลาที่คุณไปโฟกัสเชิงลบ อารมณ์ของคุณก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ได้โฟกัสเชิงลบ แต่เราลองหาความหมายเชิงบวก จากสถานการณ์นี้ดูว่าเราจะแก้ไขมันได้อย่างไร เราจะรับมือมันได้อย่างไร และแน่นอนจงเรียนรู้ที่จะพลิกสวิตช์และพลิกใจของตัวเองไปในเชิงบวก คุณสามารถเรียนรู้ได้ คุณสามารถทำได้ เป็นกำลังใจให้คุณนะครับ สุดท้ายแล้วอารมณ์เป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของคุณ คุณภาพอารมณ์เท่ากับคุณภาพชีวิตของคุณ จงฝึกที่จะควบคุมอารมณ์ของคุณ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันไปต่อ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันคิดบวก โอปป้าอิสาน มาสเตอร์โค้ช nlp สวัสดีครับ